โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยสอนหาไอเทมระดับเทพที่มันไม่สามารถ drop ได้ในเกมนะครับเราจะหาอย่างไงไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอตุ้มหูหรือว่าแหวนเนี่ยเราจะสามารถหาได้ยังไงบ้างนะครับระดับ LR ระดับ เอส เอส อาร์ ระดับ ยู อาร์ อย่างเงี้ยนะฮะหาได้จากไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกรวดเร็วทันใจแล้วก็ไร้ refund แน่นอนผมขอแนะนำ Maru Shop เลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการมาแล้วก็สามปีแล้วก็ร้านเขามีคนกดถูกใจแฟนเพจถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับแล้วก็ร้านเขาเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ โอ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วทั้งแอดไลน์แล้วก็เพจหลักเลยแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้ามาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆก่อนแล้วกันว่าในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่การที่เราใส่อุปกรณ์ ในช่องนี้ สังเกตการใส่อุปกรณ์เนี่ยจะมีตุ้มหูอ่ามีสร้อยมีแหวนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมสามอันข้างบนตรงนี้ไม่สามารถ drop ได้ในเกมแบบปกติสังเกตว่าตอนนี้ผมมีแหวนอ่าเห็นไหมเนี่ยผมมีแหวนอยู่ผมสามารถสวมใส่ได้เหมือนกันซึ่งสามารถหาได้จากไหนบ้างหลักๆเนี่ยแหวนเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในพจนานุกรมเนี่ยนะหรือว่าไอตัวคอลเลกชันเนี่ย สังเกตครับแหวนเนี่ยไอพวกสร้อยคอเนี่ยมันจะสตาร์ทตั้งแต่ระดับ เอส เอส อาร์ เลย ไปจนถึงระดับ ยู อาร์ ไปจนถึงระดับ LR เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับแรกเริ่มต้นของมันคือระดับ เอส เอส อาร์ เราจะสามารถหาได้จากไหนบ้างเพราะว่ามันไม่มี drop ในเกมเรามาที่ลังครับเข้ามาที่ลังนะเข้ามาที่ลังแล้วไปหาตัวของวาเนซ่าแล้วกดเข้าไปครับ วาเนซ่าเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับอยู่ข้างบนอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะนี่ครับเขาจะเขียนว่าอ่าประดิษฐ์เครื่องประดับหลักๆแล้วเนี่ยเราสามารถ craft ได้จากตรงนี้นั่นเองสังเกตว่ามันจะมีแหวนอ่ามีสร้อยคอมีแหวนมีต่างหูเราอยากได้ชิ้นไหนเนี่ยเราก็ล็อกก็ได้หรือเราอยากให้มันสุ่มเนี่ยก็ได้เหมือนกันอ่าสังเกตเนี่ยมันจะเขียนว่าครบเซตก็คือมันจะเป็นการสุ่มซึ่งเราจะต้องใช้อุปกรณ์เนี่ยที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ขึ้นไปเพราะว่าถ้าเราใช้ระดับอันเนี้ยเห็นไหมถ้าเราใช้ระดับ เอส อาร์ เนี่ยระดับกากๆเนี่ยโอกาสที่จะได้ของระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยคือไม่มีเลยครับเป็นศูนย์เลยทันทีเห็นไหมคือเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแบบว่าถ้าเราจะแบบว่า ได้ตัวของแบบว่าระดับของไอเทมเนี่ยนะครับที่มันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้ไอเทมประเภทระดับ เอส เอส อาร์ เหมือนกันเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะ เราใช้ไอเทมระดับ เอส เอส อาร์ สิบ ชิ้น มีโอกาสจะได้ของเนี่ยระดับ เอส เอส อาร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะได้ของระดับ ยู อาร์ เนี่ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ของที่มีระดับสูงมากขึ้นไปเนี่ยสมมุติผมใส่ของระดับ ยู อาร์ เนี่ยขึ้นไปเลยนะ ผมฟาร์มหาของระดับ ยู อาร์ ได้เยอะแล้วเนี่ย สมมติผมใส่ระดับ ยู อาร์ เข้าไปเนี่ยเห็นไหมโอกาสได้ของระดับ ยู อาร์ เนี่ยก็เพิ่มมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมใส่ของระดับ LR ขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่มันจะได้ของระดับ LR ก็จะเยอะขึ้นด้วย แถมเรายังสามารถใช้หินสีทองตัวเนี้ยในการเพิ่มโอกาสที่จะได้ไอเทมระดับ LR เพิ่มขึ้นได้ด้วย เดี๋ยวตัวเนี้ยหาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้คือวิธีการ craft ไอเทมเลยนะครับ อย่างที่บอกต้องการอันไหนเนี่ยก็เอาอันนั้น ผมมีแหวนแล้วใช่ไหม ผมต้องการสร้อยคอครับ ผมต้องการสร้อยคอเนี่ย ผมก็ craft สร้อยคอเลย ไงโอกาสเนี่ยเห็นไหมแล้วอย่าลืมนะครับ มันใช้ตัวนี้ในการ craft นะ สังเกต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าเราใช้ตัวนี้ในการ craft เนี่ย มันก็จะเสียไปหนึ่งชิ้น อ่า เห็นไหมอ่า ถ้าเราต้องการอันไหนเนี่ย เราก็ใช้อันนั้น แต่อย่างที่บอกบางทีเนี่ยการ craft พวกเนี้ย มันก็เสียทรัพยากรเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเน้น craft ตัวเนี้ยให้มันสุ่มดีกว่า เพราะว่าถ้ามันสุ่มมันจะไม่เสียใบ clover หรือว่าหินสีทอง แต่ข้อสังเกตถ้าเราเลือกเป็นอันไหนอันนึงเนี่ยที่แบบว่าผมต้องการสร้อยคอว่ะนะครับ แล้วมันจะการันตีสร้อยคอให้คุณแน่นอน แต่มันจะเสียตัวนี้นะ มันจะเสียตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเป็นไปได้เนี่ยเราก็ให้มันสุ่มดีกว่า แต่ข้อดีของการที่เราเลือกไอเทมชิ้นนั้นๆ เราสามารถเลือก op ได้ด้วยว่าเราต้องการเป็น op ของสายแท้งสายโจมตี สาย support ไอสาย healer สาย support หรือว่าสายควบคุม มันจะเป็นไอเทมเฉพาะของตัวละครนั้นๆ มันจะเขียนไว้ มันจะเขียนไว้ชัดเจนว่าเฉพาะสายแท้งจะบวกอัตราได้รับ damage น้อยลง เก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการสายนั้นๆ และก็เป็นไอเทมชิ้นนั้นๆเนี่ยก็ให้มาเลือกแต่มันสุ่มเซตอยู่ดีนะ ขอย้ำนะครับมันสุ่มเซต เพราะฉะนั้นเนี่ยเซตไอเทมเนี่ยมันมีหลายเซตมาก เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือ end game ของเราก็คือเราต้องมาฟาร์มเซตเห็นไหมเนี่ยมีหลายเซตมากนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่ามีหลายเซตมากประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เราสามารถ craft ไอเทมอย่างอื่นได้ด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ เราสามารถเนี่ยครับประดิษฐ์ไอเทมได้เอ้ยอ่าตรงนี้นะ เนี่ยเราสามารถสร้างอุปกรณ์หรือก็คือไอเทมประปรายนั่นแหละก็คือเป็นไอเทมที่เราใช้ก็คือไอเทมพวกนี้แหละเหมือนกันครับเราใช้ของซ้ำในการ craft เหมือนกันเลย ยิ่งของเป็นระดับสูงเนี่ยเรายิ่งมีโอกาสได้ของระดับสูง อย่างเช่นผมใช้ระดับ ยู อาร์ เนี่ยเห็นไหมระดับ ยู อาร์ เนี่ยผมใช้ หก ชิ้นเนี่ยโอกาสได้ของระดับ LR เนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแล้วเราสามารถเลือกของได้นะว่าเราจะเล่นแบบว่าเป็นตัวของไอตัวเซตโจมตีหลักเซตโจมตีรอง หรือว่าเป็นสายเกราะหรือว่าเป็นสายเลือดเนี่ยอย่างที่บอกเนาะแต่ละเซตเนี่ยแต่ละไอเทมเนี่ยมันจะมีเป็นชิ้นของมันใช่ไหมอ่าอย่างเช่นเดี๋ยวผมกดให้ดูนะไอตัวนี้ อันตัวนี้เนี่ยเราจะเลือก craft ไอเทมแบบ สี่ ช่อง craft ไอเทมแบบ หก ช่องตั้ง หก ช่องนอนเนี่ยก็สามารถ craft ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีของเยอะเนี่ยก็ให้เอามา craft พวกนี้บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปย่อยก็ได้ย่อยเฉพาะไอเทมระดับ เอส อาร์ ก็ได้แต่ระดับ เอส อาร์ ขึ้นมาเนี่ยแนะนำว่าเอามา craft พวกนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับถึงมันจะใช้เงินก็ตามนะแต่อย่างที่บอกครับนี่เห็นไหมถ้าเราใช้ของระดับ เอส อาร์ เนี่ยมันมีโอกาสได้ของระดับ ยู อาร์ เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับ เอส อาร์ เราอาจจะไปย่อยทิ้งก็ได้แต่ว่าเราใช้ของระดับ ยู อาร์ เนี่ยในการ craft ของ craft อะไรก็ได้เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมา craft ไอเทมให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะอย่างเช่นตอนเนี้ยอย่างที่บอกถ้าเราเลือกเป็นอันนึงเลยเนี่ยเราจะต้องใช้ใบ clover สีทองซึ่งมันอย่างที่บอกถ้าเราไม่รวยเราก็ไม่จำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้นผมจะ craft แบบเป็นเซตไปเลย ของระดับ เอส อาร์ ผมเยอะใช่ไหมนะระดับ เอส อาร์ ผมเยอะเนี่ย craft ไปเลยครับได้อะไร มาดูซิอ่าได้ต่างหูระดับ เอส อาร์ เป็นของสายแท้งครับเห็นไหมอ่าบวกเกราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็ craft อันอื่นต่อไปเลยก็ได้เห็นไหมของระดับ เอส อาร์ เราเยอะอยู่แล้วเราไม่ได้ใช้ครับเราก็มา craft เล่นมีโอกาสได้ ยู อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อะไร อ่าได้ต่างหูเซต crit damage นะครับนะ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ craft ต่อไปครับเห็นไหมของเราเยอะเราก็ craft ต่อไปเลย craft ต่อไปมันมีโอกาสได้ ยู อาร์ อยู่แล้วก็มาลุ้นเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าได้สร้อยสายแท้งเหมือนกันอ่าได้สร้อยสาย healer สิอ่าไปของสาย healer นะเห็นไหมเราก็ craft ไปครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเราอยากได้สร้อยอยากได้อะไรเนี่ยแนะนำว่าก็ craft ไปแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าสมมติ เอ่ออ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม craft ผิดอันนี่อ่า อ๋อตอนนี้ ตอนนี้ไอตัวไอเทมเนี่ยผมหมดแล้วนะ อ่าไอเทมตัวเนี้ยผมหมดแล้วเรา craft ต่อไม่ได้ครับนี่เห็นไหมอุปกรณ์ของมันเนี่ยเขียนบอกว่าอุปกรณ์ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยเราหมดแล้วแต่ว่าถ้าเราไปใช้ของระดับ เดี๋ยวผมไปใช้ของระดับ ยู อาร์ ล่ะถ้าเราไปใช้ของระดับ ยู อาร์ ดูล่ะเดี๋ยวลองดูนะผมจะใช้ของระดับ ยู อาร์ ไปเลย นะลองใช้ของระดับ ยู อาร์ ดูเห็นไหมเนี่ยของระดับ ยู อาร์ ของเราเนี่ยมีโอกาสได้ของระดับ ยู อาร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถ craft ได้เลยนะปึ๊บเข้ามาเห็นไหม อ่าเนี่ยสังเกตครับนี่ได้ของระดับ เอส อาร์ เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฟาร์มได้ ยู อาร์ เยอะเนี่ยก็มา craft ก็ได้ถ้าใครมี LR เนี่ยก็สามารถเอามา craft ได้เหมือนกันสังเกตว่ามันจะใช้ทรัพยากรน้อยลงแล้วก็ใช้พวกอันนี้ด้วยนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมาโค้งมา craft อะไรได้อย่างที่บอกถ้าเราจะเพิ่มโอกาสหรืออัตราในการ craft เพิ่มเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องมีแบบว่าไอตัวหินตัวนี้ด้วยอ่าแล้วก็มีเงินด้วยในการ craft ดูซิว่าจะได้ของอะไรไหม อ่าไม่ได้ ยู อาร์ เลยครับโอ้โหโอกาสออก ยู อาร์ มัน ใช้เยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเนี่ยครับ เนี่ยใช้เงินทีละ สามหมื่นเนี่ย craft ไปดูครับโอ้โหได้ เอส อาร์ อีกแล้วเออโอกาสได้ของมันก็ยากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นใครฟาร์มของมาได้ยาวๆเนี่ยนะลองมา craft ดูได้ครับนี่ craft เลย อ่าได้ไหมไม่ได้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราลองไปใส่ของให้ตัวละครดูนะครับว่าเฮ้ยของเราเนี่ยสามารถใส่ให้อะไรได้บ้างตอนนี้มันก็มีหลายเซตอยู่อ่านี่ของเซตสายแท้งครับเห็นไหมมันจะจำกัดว่าเป็นเซตของสายไหนสายไหนสายไหนนะแล้วก็สาย healer กับสาย support ผมมีเยอะมากอู้สายควบคุมมีสองอันครับอ่าแสดงว่าผมต้องไปให้ใส่สายควบคุมครับ สายควบคุมโอ้เป็นต่างหูสองอันเลยโอ้โหอย่างเซ็งเลยครับโอ้โหแล้วของสายโจมตีล่ะมีไหม
おい小僧、出番だ。
ไม่มีครับไป healer ล่ะนะครับ สาย healer อ่ามีสองอันนะครับนี่มีบวกเกราะแล้วก็บวก crit damage เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง craft พวกเนี้ยมาเรื่อยๆแล้วถ้าเราได้ของพวกเนี้ยมันเกลือใช่ไหมเราก็เอาของพวกเนี้ยไป craft ต่อก็ได้นั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ